คนไทยไม่ทิ้งกัน ผู้ว่าการสั่งช่วยเหลือครอบครัวคุณยายวัย 79 ปี ผู้ป่วยติดเตียง เหยื่อไฟไหม้บ้าน เบื้องต้น เทศบาลตำบลสระลงเรือเตรียมอนุมัติงบตามระเบียบกว่า 40,000 ภาคีเครือข่ายสนับสนุนอีก 200,000 ความคืบหน้ากรณีเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้บ้านพักเลขที่ 228/1 หมู่ที่ 10 บ้านยางทอง ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเหตุทำให้นางประเทือง ทองอินอายุ 79 ปี เจ้าของบ้านที่ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ถูกไฟคลอกเสียชีวิตภายในบ้าน เหตุเกิดขึ้นช่วงเวลา 19:30 น.ของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ต่อมานายบุญช่วยทองอินอายุ 82 ปี สามีของผู้เสียชีวิต รวมทั้งบุตรหลานได้นำร่างของนางประเทืองทองอินไปตั้งสวดพระอภิธรรมที่วัดห้วยยาง ล่าสุดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้มอบหมายให้นางสาวเบญจวรรณ ฟักแก้ว นายอำเภอห้วยกระเจา เป็นตัวแทนลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจและหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเบื้องต้น จากฐานข้อมูลพบว่าบ้านหลังดังกล่าวอาศัยด้วยกัน 4 คน ประกอบด้วยนางประเทืองทองอินอายุ 79 ปีผู้เสียชีวิต นายบุญช่วยทองอินอายุ 82 ปีสามี ลูกสาวและหลานอายุประมาณ 7 ขวบ ซึ่งลูกสาวของนายบุญช่วยและนางประเทืองมีอาชีพเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้า แต่ไม่ได้อยู่บ้านเนื่องจากเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพหลพยาเสนา เพราะป่วยเป็นโรคมะเร็ง โดยหลานอายุ 7 ขวบเดินทางไปด้วยทำให้นางประเทืองและนายบุญช่วยสองสามีภรรยาที่อายุมากแล้วต้องอยู่บ้านกันเพียงลำพังก่อนเกิดเหตุนายบุญช่วยเห็นไฟกำลังไหม้กองเศษผ้าภายในบ้าน จึงได้พยายามใช้สายยางฉีดน้ำเพื่อดับไฟแต่ไม่สามารถดับได้ ประกอบกับเศษผ้าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ประกอบกับกระแสลมที่แรงทำให้เปลวไฟลุกลามไหม้ไปยังตัวบ้านอย่างรวดเร็ว จึงเกิดเหตุการณ์ข้างต้นขึ้นสำหรับศพของนางประเทืองญาติได้นำไปตั้งศพสวดพระอภิธรรมที่วัดห้วยยางโดยจะให้นายบุญช่วยและครอบครัวไปอาศัยที่นอนอยู่ที่ศาลาสวดพระอภิธรรมที่วัดห้วยยางชั่วคราวไปก่อน ส่วนการให้ความช่วยเหลือขั้นตอนต่อไปนั้น ทางเทศบาลตำบลสระลงเรือจะนำเต็นท์มาติดตั้งที่บริเวณข้างบ้านที่ถูกไฟไหม้เพื่อให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตมาอาศัยอยู่ชั่วคราว ซึ่งทางเทศบาลตำบลสระลงเรือจะคอยอำนวยความสะดวกเรื่องที่นอนและอาหารให้เป็นอย่างดี จากนั้นวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 หน่วยทหารจะเข้าไปช่วยกันรื้อบ้านที่ไฟไหม้ หลังจากนั้นเทศบาลตำบลสระลงเรือจะอนุมัติเงินตามระเบียบเพื่อนำมาสร้างบ้านให้จำนวนประมาณ 49,500 บาท และจะได้รับเงินสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย มีทั้งผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่และภาคเอกชนอีกประมาณ 200,000 บาท และนอกจากนี้จะมีเงินที่ทางอำเภอห้วยกระเจา รับบริจาคมามอบให้อีกจำนวนหนึ่ง ส่วนทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรีจะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลืออีกทางหนึ่งต่อไปด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดเมื่อเวลา 17:30 น.นายศักดาวิเชียรศิลป์ สส.กาญจนบุรี พรรคเพื่อไทยเขต 3 พร้อมด้วยนายระเบียบประทุมสูตร นายกเทศมนตรีตำบลสระลงเรือ ได้เดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมมอบสิ่งของให้กับคุณตาบุญช่วย ทองอิน อายุ 82 ปี และนางวารินทองอินอายุ 47 ปี สามีและลูกสาวของผู้เสียชีวิต ที่บริเวณลานบ้านที่ถูกไฟไหม้ขณะที่นายอนุชาสุขเชิงชาย อดีตนายกเทศมนตรีตำบลสระลงเรือได้นำเงินไปช่วยเหลือให้กับครอบครัวจำนวนหนึ่งด้วย